โอ้โห
เตอร์ครับอาหมิง
คุณเข้าไปแม่แล้วแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์โอ้โหแกกลองไม้แล้วนั่งสบายเย็นช้ำ
ครับ โอ้โหนี่ครับขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ตามกันต่อนะครับคู่นี้เป็นคู่รองในช่วงแรกนะครับทาง True for You แดงเคยชนะมานะครับเดอะค็อปไฟเตอร์มวยไทยครับน้องชายของเพชรวันชัยวอสังประภัยครับแหมแต่ว่าพี่น้องนี่สองคนละค่ายนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรศักดาอ.กิจเกษมโอ้โหเอาละครับวัดดวงแล้วมีหมัดมีศอกมาแล้วครับ
มาอ้าวฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาอ้าวใครน็อกใครนะครับนี่แหละครับชูชีพตรีโภคาเอาลุ้นลุ้นสมพรเอามาก็ชอบดูรายการนี้จริงๆเลยสมพรก้าวรัศมีโชติเอาลุ้นไปลุ้นไปลุ้นไปขยมขยมเอานี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองมันต้องอย่างนี้ เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชชอบมวยคู่ไหนบอกมาแจ้งเอาหมัดตูมตามตูมตามไป
โอ้ยนี่ครับมาเดือดอุ้ยศอกก็มีครับมาแจ้งรางวัลเพิ่มเติมคุณจิ้นเจเจคุณจิ้นเจเจเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับนี่ครับคุณจิ้นเจเจสนับสนุนโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับต้องขอบคุณครับคุณจิ้นเจเจเอายก3กลางยกเกมเดือดวงในมาซัดกันอร่อยเลยครับ
คีบเดอะค็อปคีบเพชรศักดาก็ไม่ยอมคีบคืนตีไปยัดมาครับใกล้ๆมีศอก ทั้งคู่ยังเหนียวนะครับเรายังไม่เห็นบาดแผลแตกครับแต่ว่าฟันกันหลายจังหวะแล้วครับ
อ้าวฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยดีนี่ยอดมวยอดุลวิชาญนำศักดิ์ยนตรกิจนักมวยถ้วยพระราชทานด้วยนะครับเอ้านี่แหละในรุ่น135ปอนด์ไลท์เวทไลท์เวทเอ้าฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาเอ้าเต็มที่เต็มเหยียดนี่แหละครับใครแตกแตกเข็มละ500อัตราซินเอาล็อกไว้ตีไปตีไป พร้อมกับโตโยต้าเคมอเตอร์ด้วย
นี่ครับมาคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์โตโยต้าเคมอเตอร์เอาเดอะค็อปเครื่องติดแล้ว ฮุกมาวงในครับมา กรรมการอลันดูมามันติดเชือกติดเชือกกรรมการอลันบอกมากลางเวทีก่อน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ชกสนุกเลยนะครับแทงไปทีหนึ่งครับเพชรศักดามีศอกด้วยใกล้ๆเดอะค็อปพยายามจะหาตัวครับชวนทะเลาะไม่กลัวอยู่แล้วแทงไปขึ้นคอได้พี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์สั่งลุยครับแดงเอ้าเสียบมามันใกล้เชือกกรรมการอรันก็เลยดึงมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยยังกะไม่ถูกเลยนะครับฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาเอาล็อกในไล่แขนไล่แขนมานิดเอาตีไปเดอะค็อปกรรมการแกะแยกอรันนุ่งกลางเอาปลายยกปลายยก เอาฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาตีไปเพชรศักดาเอาเดอะค็อปล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้แทงไป ไม่ปะทะเอาบุกซ้ายต่อยขวาหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาสู้กันต่อ
ไม้ประธานที่ปรึกษา PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านนายกคล้ายครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีเสียกับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์ครับคณะที่ปรึกษาของ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ยก4นะครับสายไปแข้งขวาคืนมาครับ หนักๆทั้งคู่เลยครับวงในตีได้ไหมตีได้ไหมครับแหมถ้าจับอย่างเดียวไม่ตีกรรมการอรันก็แยกเลยครับ
อ้าวไฟแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดาไล่เลยนะครับเพชรศักดาตามมาเดอะค็อปฟันไปแต่เข็มมา500อันตาซินดูเอาแทงไปเดอะค็อปเพชรศักดาแทงไปก่อนอ้าวน้ำเงินนะเพชรศักดาฝ่ายแดงเดอะค็อปเอ้าตีไปตะแคงข้างนี่ตีกรรมอารันแกแยกสู้ต่อสู้ต่อเอ้ามีข้อตึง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 เอ้าฟันไปเดอะค็อป เพชรศักดาล็อกไว้เอ้ามา จู่โจมเลยนะครับเพชรศักดาโอ้ยังตีไม่ถนัดครับ
ดูมายกสี่นี่ครับมาเพชรศักดาติดเข้าไปมุดเข้าไปเสียบเข้าไป มา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโอ้โหดูมาไม่ค่อยอยากจะสู้ไหนเท่าไหร่ครับแดงนี่ครับ มาติดเข้าไปเพชรศักดาดูครับมาต้อง นี่ยังไงดีครับผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อน
ในเห็นชัดเลยนะครับว่าวันนี้เพชรศักดาโอ้โหแข็งแรงมากครับจังหวะจับจังหวะล็อกมาเสียบนี่ดูดุดันเลยนะครับอ้าวเดอะค็อปช้าช้าไม่ได้แล้วครับต้องมีอาวุธมาสกัดไม่งั้นดูครับโอ้โหลากแล้วกดดูมาเหนียวเลยครับ
โอ้โหตี หนักเบาไม่สนชั้นชนอย่างเดียวนะครับเพชรศักดาไฟแดงเดอะค็อปอ้าวเดอะค็อปต้องตั้งโอ้ในอีกแล้วแม่พอวงในนี่ แม่ใกล้เคียงใกล้วงในนี่ตีได้เลยนะครับเพชรศักดาแกตีเลยอ่ะอ้าวพลิกมาเสียบไป แม่เดอะค็อปนี่ครับโอ้พอโดนในไปแล้วนี่โอ้โหทำท่าจะนิ่มเลยอ่ะ เพชรศักดาขยับเข้าไปอีก เดอะค็อปต้องมีหมัดและอ้าวนายติดอีกแล้วพอติดอีกแล้วนี่ นี่แหละครับ พอโดนเข้าไปนี่ผมตะแคงข้างเลยนะครับยอมเลยนะเดอะค็อป เพชรศักดานี่ เลยชกง่ายไปเลยนะครับตอนนี้นายอย่างเดียวเลย
ฮะเดอะค็อปลิเวอร์พูลมากำลังฟอร์มแจ่มๆตอนนี้มาดูเดอะค็อปนี่ก่อนแต่ว่าตอนนี้โอ้โหเพชรศักดาแกก็ดุเหลือเกินครับมาตอนนี้คิดอะไรได้แบบนั้นเลยครับ กรรมการอารันบอกมาวงนอกก่อนวงนอกก่อน
ในนี่โอ้โห วันนี้สู้ไม่ได้เลยครับเดอะค็อป พูดถึงเดอะค็อปแล้วก็นึกถึงแมนยูสิจ่าอุ้มนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เงียบๆไปนะแมนยูสิจ่าอุ้ม ล็อกไว้ครับโอ้โห อ่อนระหยโรยแรงเลยนะครับยกนี้ของเดอะค็อปครับ
แม่ รับสารภาพเลยนะครับเดอะค็อป แม่เพชรศักดานี่พระเอกเลยอะตั้งรับกับพระเอกด้วยนะครับนี่การ์ดไม่ตกนายล็อกเลยทีเดียวโอ้ยแฟนรับสารภาพเหมือนกันนะเนี่ยหมดยกที่4นะครับ
คู่เอกแหมอนุชัย CPF ชิงแชมป์กับสุกเกษมลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับคู่เอกโอ้ตอนนี้บนเวทีมาได้ยามาแล้วคึกคักเลยครับคุณน็อต
ว่าดูแล้วว่าหลายสิบกำปั้นครับเพราะว่าเสียงเออาเลยครับบนล็อกไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกครับเดอะค็อปครับ
มา ต้นยกมายาฉีดเลยนะครับ ยาฉีดให้ตลอดเอ้าเดอะค็อปให้ตลอดอย่าเป็นยาชาอย่าเป็นยาชาเอ้ามาต่อยไปต่อยไป มาเพชรศักดาแกรวบพอรวบแล้วหมดแรงเดอะค็อปนะครับ มา โอ้เพชรศักดาวันนี้มาแบบพระเอกเลยอ่ะ มาแบบไอ้หนูหน้าซื่อว่างั้นเถอะกาดไม่ตก โอ้ ระนุกกลางแกแยกอีก นี่แหละครับให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้เลยทีเดียวคู่นี้ชกในพิกัดน้ำหนักในรุ่นไลท์เวทนะ135นะครับฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดานะครับมาถึงยกที่5
มาตอนนี้เดอะค็อปเด็กหงติดเข้าไป You will never walk alone ติดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเหมือนกันครับเพชรศักดาโดนเหมือนกันเอ้า
เอา
มาอัดฉีดเยอะโอ้แต่ว่ารวบไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
โดนหมัดแล้วทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับ ทางด้านเพชรศักดาครับ วันนี้ก็ดูว่ามีความตั้งใจสูงเลยนะครับใช้สีเสื้อใหม่ครับอ.กิจเกษมของเสี่ยเอครับ ก็น่าจะมีอัดฉีดอยู่หลายกำปั้นนะครับนี่เป็นคู่รองนะครับจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นยอดกล้าพอวิเศษยิมครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับแรกเริ่มเดิมทียอดกล้ากับเพชรอนุวัฒน์นี่จะชกคู่รองนะครับแล้วก็ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยกับแอร์เทวดาต่อสุรัตน์จะชกคู่เอกแต่ว่าแอร์เทวดานี่ป่วยกระทันหันครับในช่วงบ่ายๆก็เลยต้องถอนชกออกไปแล้วก็มีการสลับปรับเปลี่ยนนะครับคู่ต่อไปเป็นยอดกล้าเพชรอนุวัฒน์นะครับ
อ้าว มาเหลือนาทีเดียวแล้วนะครับของยกสุดท้ายฝ่ายแดงเดอะค็อปน้ำเงินเพชรศักดา มาต่อเราจะดูก็สวยไปหมดนะครับมีหมัดหน้ารบกวนไปอีก นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ท่านนี้ไม่ต้องห่วง ในเรื่องหัวใจสุดๆเลยทีเดียวขอให้นักมวยโชคดีๆนะครับมีแต่ให้กับให้อย่างเดียวเลยทีเดียวในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับอย่าลืมว่า นึกถึงโตโยต้าจะหารถโตโยต้าสักคันหนึ่งต้องมองไปที่เคมอเตอร์ทุกศูนย์ของโตโยต้านี่โอ้ คือไปใช้บริการหรือว่าออกรถจากโตโยต้าเคมอเตอร์และสบายใจโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 02 นะครับ 662 6555 จากเคมอเตอร์นะครับ ไล่เข้าไปอีกเดอะค็อปปลายยกแล้วอ่ะเหลือเวลาอีกไม่เกิน10 วินาที มาดูแล้ว มวยสมัยนี้พอ ออกสตาร์ทแล้วก็ทำได้แต้มจะแจ้งไปแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้จะไล่ยากหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวนะครับรอสักครู่เดียว รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับอรัญนุชกลาง ไปรับใบแรกก่อนนะครับอรัญนุชกลาง แล้วก็มาใบที่2นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับเพชรศักดานะครับเพชรศักดา อ.กิจเกษมนะครับเป็นฝ่ายชนะเดอะค็อปนะครับไฟเตอร์มวยไทยไปอย่างขาดลอยเลยนะครับนี่แหละครับไอ้หนู